City Life Cool Beat by ดี เจ Pep
ได้เวลามาอัปเดตเพลงดีเคี้ยวง่ายฟังสบายในช่วงเวลาของ City Life Cool Beat กับผม ดี เจ เป๊ป ดิดนัยแก้วมีแสงครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในประเทศไทย ทางศิลปิน Groovin Man Group ก็ไม่รอช้าครับ สร้างสรรค์ผลงานเพลงมาช่วยให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยทุกท่าน กับบทเพลง ปาฏิหาริย์ประเทศไทย ที่ปรารถนาให้ทุกคนพ้นภัยให้ไทยกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไปลองฟังตัวอย่างเพลงนี้พร้อมๆกันเลยครับ กับเพลงที่มีชื่อว่าปาฏิหาริย์ประเทศไทย
ให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในไทย สิ่งใดๆก็ไม่อาจขวาง ในคืนมืดมนดิ้นรนหนทางไม่นานฟ้าจะสดใส แสงอาทิตย์ที่ตรงขอบฟ้า จะพาให้เธอสุขใจ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามผลงานของ Groovin Man Group นะครับได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท groovy man ดอท คอม แล้วก็ที่ Facebook ครับ กับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช groovy man และที่นี่ด้วย City Life เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม Great Society เพลงดีสังคมดีครับ แล้วครั้งหน้าเป๊ปจะกลับมาอัปเดต beat ไหนที่มัน cool ๆให้คุณผู้ฟังได้รับรู้กันละก็ ก็ต้องติดตามในช่วงนี้ช่วงเดียวครับ กับช่วงเวลาของ City Life Cool Beat
อัปเดตทุกเรื่องราวได้ทุกชั่วโมงที่ City Life เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม
Ninety-three point five City Life Great Society.